สวัสดีครับ ผมเทรดเดอร์ Austin นะครับ ก็ วันนี้นะครับอยากจะมาแนะนำคนที่อยากจะเป็น นักเทรดหรืออยากจะเป็นนักลงทุน ในตลาดคริปโตเคอเรนซีหรือในตลาดอะไรก็ได้นะครับ ที่ใช้กราฟเทคนิคนะครับ ก็วันนี้จะมาให้วิธีคิดนะครับ แล้วก็แสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ สาเหตุที่ทำให้เรานะครับ กำไรน้อยแล้วก็ขายหมูนะครับ แล้วก็เข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องการใช้ Rsi นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตตัวอย่างให้ดูนะครับ หลายๆคนเข้าใจว่าใช้ Rsi นะครับ เวลาที่มันขึ้นไปนะครับ คือถ้าข้างล่างเนี่ย เวลาเส้น Rsi คือข้างล่างตรงนี้ใช่ไหมครับ Rsi สิบสี่ วันเนี่ย เวลาที่ราคามันลงมา over overbought เวลาขึ้นไปเขาเรียก overbought เวลาลงมาข้างล่างต่ำกว่า สามสิบ เรียก oversold นะครับ หลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าถ้ามัน overbought ซื้อมากเกินไปแล้ว เราจะต้องขายอะไรเงี้ยนะครับ นี่ผมให้ดูชาร์ตของ Bitcoin นะครับ บริเวณนี้นะครับ มันเป็นช่วงของ ปีที่แล้วนะครับผม จะเห็นว่าเนี่ย Rsi ขึ้นไปทำ อ่า overbought แปดสิบเจ็ด แล้วแท่งเขียวก็แท่งเทียนก็ขึ้นไปนะครับ บริเวณราคาเนี่ย ประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ คือทำไฮในแท่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ mark ไว้ก่อน เผื่อว่าผมขยับแท่งเทียนจะได้ไม่งงครับ อ่ะนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราคิดว่า เอ้ย มัน overbought แล้วเนี่ย เราจะต้องขายออกนะครับ ปรากฏว่านะครับ เส้น Rsi มันก็ลงนะครับผม เนี่ย เห็นไหมครับ ลงนะครับ แล้วก็ ราคานะครับ ก็ยกตัวขึ้นด้วย แล้วก็ Rsi ก็ลง ก็เป็นเหมือน overbought เป็นเหมือน เอ่อ bearish divergence นะครับ ก็คือ ราคาขึ้นแต่ Rsi ลงนะครับ อย่างเงี้ยไปเล่น short นะครับ ถ้าเล่น ถ้าเล่นบริเวณเนี้ย ก็คือแทบจะไม่เห็นอะไรเลย แค่นิดเดียวเองราคาขยับแค่นี้สำหรับคนเทรดสั้นก็อาจจะเห็นกำไรบ้าง แต่ ความเสี่ยงมันสูง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า เรามาใช้ตรงนี้ตัดสินไม่ได้ จริงๆถามว่าถูกไหม การใช้ Rsi ก็มีลักษณะการใช้แบบนี้ ในกรณีที่แบบว่ามันใกล้จะสุดเทรนด์แต่ทีนี้เราไม่มีทางรู้ ว่ามันจะไปทางไหนใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ผมจะสื่อคือ มันไม่ได้มันไม่ได้ใช้แบบนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เขาใช้มาประกอบในการตัดสินใจเฉย แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ตอนนี้ตลาดมันเป็น up trend นะครับ เราจะไม่สามารถใช้หลักการนี้ ในการ กรณีที่มันเป็น up trend และเป็นกรณีที่ในภาพใหญ่มันคือ wave หนึ่ง สอง หรือ เพิ่งจะเริ่มทำ pattern เพื่อ bullish หรืออะไรเงี้ยนะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะครับผม นี่คือสิ่งที่หลายๆคนเข้าใจผิด แล้วก็ไปไปดู time frame ที่มันเล็กเกินไปด้วยนะครับ ทั้งทั้งที่จริงเนี่ย หรือแม้กระทั่งแนวต้าน เราไปเล่นที่แนว จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะของ pattern เนี่ยมันคือ pattern ของการเก็บของนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับ สะสมโมเมนตัมพักพักเพื่อไปต่อนะครับผม จะเห็นว่าราคาเนี่ยไม่ได้ทำ lower low เลยนะครับ lower low คืออะไรนะครับ ก็คือว่า ราคาไม่สามารถขึ้นไปทำ high higher high ได้นะครับ อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่สามารถลงมาทำ lower low lower low คือต่ำลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็จะเป็น สถานะในการเป็นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือข้อผิดพลาดของการที่เรียกว่าเราเทรดสวนเทรนนะครับ เรากำลังสวนเทรนโดยไม่รู้ตัวนะครับ ถ้าเราไปมองแค่แนวรับแนวต้านนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน อ่าคือหลักหลักการ ที่ดีควรจะใช้ภาพ macro คือภาพใหญ่ก่อนนะครับ วิเคราะห์จาก multi time frame ในภาพใหญ่ก่อน ซึ่งในการวิเคราะห์แต่ละหลักสูตรเนี่ยไม่มีผิดมีถูกแต่ ควรจะใช้หลักสูตรของผมคือควรจะใช้ในเวลาที่เหมาะสมนะครับ เหมือนเวลาเรา ฝึกฝนเรียนดนตรีเล่นกีตาร์ฝึกโน้ต ฝึกแกะเพลงมาเยอะๆ ฝึกสเกล ฝึกฝน ทางนิ้วหรืออะไรต่างเนี่ย ไม่จำเป็นจะว่าจะต้องเล่นตาม pattern เดิม แต่พอถึงเวลาตรงไหนที่เวลาเราไปแจมกับเพื่อนๆ ถ้าคนที่เป็นนักดนตรีจะเข้าใจนะครับว่ามันมีการที่เรียกว่า improvise ก็คือการด้นสดนั่นเอง พอเพื่อนเล่นดนตรีมาอย่างเงี้ยในวงที่แบบแจมกันคิดสดเนี่ย ถึงเวลาตรงไหนที่เราจะเอาลูกไหนออกมาใช้ตรงนี้ต่างหากนะครับ ซึ่งเกิดจากการฝึกฝนนะครับผม เพราะว่าไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยพอราคาพุ่งไปนะครับ มันจะใช้ไม่ได้เพราะว่า มันเป็นขาขึ้นนะครับ เนี่ยอย่างอย่างราคานะครับ มันขึ้นไปแล้วมันมันลงมาใช่ไหมครับ เราเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันคือราคาที่เบรกลงมาแล้วกลายเป็นแนวต้าน นะครับ แต่พอราคากลับขึ้นไปเนี่ย เรานึกว่ามันจะลงเราไปเล่น short อย่างเงี้ย เราจะกลายเป็นคนสวนเทรนทันทีนะครับ เพราะว่าในภาพใหญ่เนี่ยมันคือเทรนขาขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือ ราคามันพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ก็อาจจะมีการสะสมต่อนะครับ แต่มันเป็น pattern ของการสะสม accumulation เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไปเล่นแค่แนวรับแนวต้าน หรือไปเล่นตาม Rsi อย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องมีความเข้าใจในการวิเคราะห์มากกว่านั้นนะครับ ก็อันนี้เป็นบทเรียนหนึ่งนะครับ ที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ